สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเกตวิชาสังคมค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่1ศาสนาน่ารู้ เรื่องที่2หลักธรรมศาสนา วันนี้คุณครูจะสรุปให้ฟังนะคะ หลักธรรมของพระพุทธศาสนาได้แก่ 1. พระรัตนตรัยมีดวงแก้วอันประเสริฐ3ประการได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 3 โอวาทข้อที่1 การไม่ทำความชั่วทั้งปวงได้แก่ เบญจศีลมีข้อควรละเว้น5ข้อ โอวาทข้อที่2 การทำความดีได้แก่ เบญจธรรมมีข้อควรปฏิบัติ5ประการ สังคหวัตถุ4เป็นธรรมสำหรับยึดเหนี่ยวจิตใจ ฆราวาสธรรม4เป็นธรรมสำหรับผู้ครองเรือน หิริโอตตัปปะเป็นธรรมคุ้มครองโรค ต่อครูอาจารย์และโรงเรียนคือความกตัญญู โอวาทข้อที่3 การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ 3 พุทธศาสนาสุภาษิต เป็นข้อคิดเตือนใจแนวทางปฏิบัติในเรื่องของความกตัญญู หลักธรรมของศาสนาพุทธนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ นี่หลักธรรมของศาสนาคริสต์ แล้วก็จะมีหลักธรรมของศาสนาอิสลาม แล้วก็จะมีหลักธรรมของศาสนาฮินดูคุณครูได้อธิบายไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหมดแล้วนะคะก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คุณครูจะเล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งให้ฟัง ให้หนูฟังแล้วคิดนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่ควรยึดถือปฏิบัติหรือไม่ควรยึดถือเพราะอะไรนะคะมาฟังกันลูก นาทีเป็นเด็กนักเรียนป.2 ห้องเดียวกับฟ้าใส นาทีเป็นเด็กที่ชอบเล่นสนุกบางทีก็ชอบเล่นอะไรแผลงๆ วันหนึ่งขณะที่เขานั่งเล่นบริเวณอ่างบัวหลังโรงเรียน มีแมวตัวหนึ่งเดินผ่านมา นาทีคิดจะจับแมวตัวนั้นจุ่มลงน้ำด้วยความสนุก ฟ้าใสซึ่งอยู่บริเวณเดียวกันเข้าไปห้ามแล้วบอกกับนาทีว่าการกระทำแบบนี้เป็นการทำร้ายสัตว์ นาทีไม่สนใจคำห้ามปรามของฟ้าใสยังคงอุ้มแมวตัวนั้นลงในอ่างบัว จนแมวตัวเปียกโชกแล้ววิ่งหนีไป กานดาเดินผ่านมาเห็นจึงนำเรื่องนี้ไปบอกครูราตรีซึ่งเป็นครูประจำชั้น ครูราตรีเรียกฟ้าใสกับนาทีมาไต่สวน นาทีกลัวคุณครูทำโทษจึงบอกครูไปว่าผมไม่ได้เป็นคนแกล้งแมวแต่ฟ้าใสยุให้ผมอุ้มแมวจุ่มน้ำลงเพราะฟ้าใสบอกว่าแมวตัวนี้ไม่กลัวน้ำเหมือนแมวตัวอื่นด้วยความอยากรู้ผมจึงทดลองสิ่งที่ฟ้าใสพูดโดยการจับแมวอุ้มน้ำโดยการจับแมวอุ้มลงน้ำนะคะอ่ะหนูได้ฟังเรื่องนี้จากคุณครูแล้วรู้สึกยังไงลูก คิดนะ แล้วก็มีใครบ้างเป็นตัวประกอบ ในเรื่องนี้ สัตว์ก็คือใครคะคือแมวคนก็คือใครมีใครบ้าง นาทีฟ้าใสการดาแล้วก็คุณครูราตรีเหตุอะไรเกิดอะไรขึ้นลูกก็คือ นาทีเนี่ยอุ้มแมวจะเอาแมวลงน้ำใช่ไหมลูกฟ้าใสก็เตือนแล้วว่าอย่าทำอะไรอย่างนี้และนี้การดาเดินมาพอดีเห็นก็เลยไปฟ้องครูราตรีแต่นาทีทำตัวน่ารักไหมลูกไม่น่ารักกับโทษ ฟ้าใสว่าฟ้าใสเป็นคนสั่งใช่ไหมลูกนี่คือการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีหนูก็อย่าทำนะคะ เนาะเหมือนกับคนอื่นโกหกหนูหนูชอบไหมลูกไม่ชอบเพราะนั้นอย่าทำอย่าโกหกอย่าเป็นเด็กโกหกนะลูกนะ อ่ะต่อไปเรามาทำกิจกรรมแบบฝึกหัดหน้า 24 และ 25 กันนะคะ สรุปใจความสำคัญให้สมบูรณ์จะเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนา ด้านหน้ากรอบด้านหน้าถามว่าหลักธรรมของพุทธศาสนา 1 พระรัตนตรัยตอบเลยมีใครบ้าง 2 โอวาท 3 คืออะไรตอบเลยนะคะ 3 พุทธศาสนาสุภาษิตมีอะไรบ้างตอบเลยนะคะ ด้านหลังกรอบ3กรอบหลักธรรมของศาสนาอิสลามศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์เป็นใคร เขียนตอบค่ะ ต่อไปกรอบที่2หลักธรรมของศาสนาฮินดูศรัทธาต่อเทพเจ้าเป็นใครทำอะไรนะคะต่อไปกรอบสุดท้ายหลักธรรมของศาสนาคริสต์ศรัทธาและเชื่อมั่นในพระเจ้าเป็นใครคืออะไรเขียนลงในหนังสือนี้เลยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะคำตอบหนูดูตั้งแต่หน้า14ลูกดูเนื้อเรื่องแล้วนำเนื้อเรื่องนั้นมาตอบได้เลยนะคะ ต่อไปดูช้อยหน้า25ลูกเขาคำสั่งเขาให้วงกลมล้อมรอบตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้องข้อ1ก้อยพูดจาไพเราะกับทุกคนแสดงว่าก้อยปฏิบัติตามหลักธรรมใด 1 สังคหวัตถุ4 2 อริยสัจ4 3 ฆราวาสธรรม4 ข้อ 2 ข้อใดเป็นการแสดงความเคารพพระรัตนตรัย 1. อันทำละหมาดทุกวัน 2. มุกไหว้ศาลพระพรหม 3. หน่อยกราบพระพุทธรูป 3. การพูดจาโกหกส่งผลหลายอย่างยกเว้นข้อใด 1. ได้รับคำชมจากเพื่อน 2. ขัดความไว้วางใจจากผู้อื่น 3. สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น 4. การนั่งสมาธิส่งผลโดยตรงต่อผู้ปฏิบัติอย่างไร 1. ได้รับการชมเชยจากบุคคลอื่น 2. จิตใจมีความสงบตั้งมั่น 3. มีร่างกายที่แข็งแรง 5. เอกเห็นกระเป๋าสตางค์ตกอยู่แต่ก็คิดว่าไม่ใช่ของตนจึงนำไปส่งตำรวจ เอกมีคุณธรรมในเรื่องใด 1. เบญจศีล 2. สังคหวัตถุ 4 3. เบญจธรรม 6. บุคคลเป็นผู้แสดงความกตัญญูกตเวทีได้เหมาะสม 1. นัดลอกการบ้านให้เพื่อน 2. นุชช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน 3. น้ำซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณครู 7. การละหมาดเกี่ยวข้องกับข้อใด 1. แสดงความเคารพต่อศาสดา 2. แสดงความเคารพต่อเทพเจ้า 3. แสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 8. หลักธรรมของศาสนาคริสต์ให้ความสำคัญกับเรื่องใด 1. ความรักต่อมนุษย์ 2. ปัญญา 3. โชคชะตา 9. บุคคลใดต่อไปนี้ปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาฮินดู 1. สุพจน์ไปละหมาดที่มัสยิดทุกวัน 2. สุเทพมีศรัทธาต่อพระพรหมจึงปฏิบัติธรรมด้วยความซื่อสัตย์และเคร่งครัด 3. อารีทำบุญใส่บาตรทุกเช้า ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 10 บุคคลในข้อใดเป็นผู้ปฏิบัติตามหลักเบญจศีล 1. ส้มฝึกนั่งสมาธิทุกวัน 2. สอนให้ 2. ให้อภัยเพื่อนที่ทำผิด 3. สิงห์ไม่แย่งชิงของรักของผู้อื่นค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 25 และ หน้า 24 และหน้า 25 นะคะ แล้วก็อ่านทบทวนเนื้อเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะลูกนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย สถานการณ์โควิดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันไม่มีจำนวนที่ลดลงเลยลูก ต้องดูแลตัวเองนะคะ สวมใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ ไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านนะลูกนะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ